พระเอกดังพาหวานใจฝากไข่แล้วทั้งวงการลุ้นช็อตขอแต่งงานเร็วๆนี้ เป็นคู่รักที่น่ารักมากๆเลยสำหรับแกงส้มธนทัศน์ชัยอัดและดาวโอเกะหรือณัฐภัสสร สิมะเสถียรหลังจากทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานหลายปีมีโมเมนต์น่ารักออกมาให้ได้ชมกันมากมายก็ลุ้นกันมาตลอดว่าเมื่อไรจะมีข่าวดี plan แต่งงานและเรื่องลูกคนแรกล่าสุดหนุ่มแกงส้มพาสาวดาวไปฝากไข่แล้วจ้าโดยสาวดาวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยว่าในที่สุดก็เข้าสู่วงการฝากไข่แล้วค่ะหลังจากที่หนีคุณหมอไปรับละครเวทีมาคุณหมอตามกลับมาแล้วฮ่าฮ่าฮ่า ดาวให้ทาง @สยามเฟอร์ทิลิตี้ดูแลครับอัลตราซาวด์ตรวจฮอร์โมนใดๆเรียบร้อยทุกอย่างโอเคหมดเริ่มฉีดยากระตุ้นไข่ได้เลยมือฉีดยาก็คือคุณแกงส้มค่ะฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าคุณแกงส้มจะโดนฮอร์โมนสวิงใส่แค่ไหนแล้วจะเก็บไข่ได้กี่ใบครับนอกจากนี้ก็มีบทสนทนาน่ารักน่ารักน่าเอ็นดูกับหนุ่มแกงส้มที่ถามคุณหมอว่าจะมีหงุดหงิดไหมคุณหมอบอกว่าอาจจะเป็นได้เพราะฮอร์โมนมันสวิงขึ้นลงเร็วเมื่อสาวดาวถามว่าถามทำไมหนุ่มแกงส้มบอกว่าจะได้เตรียมตัวรับไว้ทำเอาแฟนคลับทั้งแสดงความยินดีและเอ็นดูหนุ่มแกงส้มมากๆเลยเลยค่ะและหนุ่มแกงส้มก็มาคอมเมนต์บอกว่าถามก่อนเลยครับเตรียมตัวรับมือฉันรักเธอ